ครอบครัวตัวกิน ช่วงเช็คอินกินอร่อย
สาวหญิงลี่มาถึงแล้วบ่มีแนวฝากตอนพี
แถวย่านนี้เขาเรียกว่าแพ่งภูทรใช่ไหมครับ
ฮะ
หิวอีกแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้เรามีอีกหนึ่งร้านนะครับ แถวย่านนี้ก็อย่างที่บอกว่าเคยมานะครับ เคยมาครั้งหนึ่งแต่ว่ารับประกันว่าไม่ซ้ำร้านแน่นอน เพราะว่าเยอะมาก แต่ว่ามันมีอยู่ร้านหนึ่งครับข้าวหมูแดง แล้วก็โอ้โหตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยนะฮะ หมูกรอบนี่แน่น ๆ เลยนะครับ อุดมโภชนาร้านนี้เขาบอกอร่อยมากนะข้าวหมูแดง
นั่นอะ
นี่อุดมโภชนานะฮะมีหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวมีแกง
70 ปีด้วย
กะหรี่หมูด้วยนะ แกงกะหรี่หมู ชอบไหมครับ
เพราะว่าเอาแกงกะหรี่เนื้อ
กะหรี่เนื้อโอเคครับอ่ะเข้ามาเลยนะครับ สวัสดีครับป๋าครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับแหมคนแน่นร้านเลยนะครับป๋า
อ๋อ
วันนี้จะรายการจะมาเยี่ยมกินร้านนี้สักหน่อยเขาบอกว่าอร่อยมาก
เชิญเลยครับ
ดูแลกันกี่คนครับเนี่ยร้านเนี่ย
ก็
ทำเป็นครอบครัว
ครอบครัวครับ
อ๋อ นี่ยังไม่ทันอะไรลูกค้าเยอะแล้วป๋า
<laughs> ก็อย่างนี้ลูกค้าประจำทั้งนั้น
แล้วทำเองเป็นคนปรุงเองจัดการเองทุกอย่าง
ทุกอย่างทำเองหมด
ทำเองหมดเลยนะป๋านะ
ครับ
หมูแดงหมูกรอบนี่ทำเองป่ะป๋า
ทุกอย่างทำเองหมดครับ
เลอทุกอย่างครับท่านผู้ชมทุกอย่าง
ทุกอย่างทำเองหมด
ทำเองหมดเลย ฮะ
แกงเราก็ทำเองพริกแกงก็ทำเองครับไม่ได้ซื้อ
พริกแกงก็ทำเองไม่ได้ซื้อพริกแกงจากตลาดมา
ใช่ถูกต้อง
ทุกอย่างทำเองหมดเลยครับป๋าเขาบอกครับมา
ของเรามันของโบราณต้องอนุรักษ์
อนุรักษ์ด้วยฝีมือของเราเอง
ใช่ครับ
เป็นแบบข้าวหมูแดงโบราณ ตู้ยังโบราณเลยตู้ไม้มันดูขลัง
สตู ใบนี้50 กว่าปีแล้ว
ใบนี้50 ปีแก่กว่าผมอีกอ่ะใบเนี้ย
ใช่
แล้ววันนี้เอามีอะไรให้ผมชิมบ้างครับป๋า
มีครับได้ครับ
มี
มีสตูเนื้อเอ็น
สตูเนื้อเอ็น
สตูมีเนื้อกับเอ็นแล้วก็แกงกะหรี่หมู
โอ้ แกงกะหรี่หมู
ปอเปี๊ยะสดปู
ปอเปี๊ยะสดปู
ครับ
แล้วข้าวหมูแดงผมจะได้กินบ้างไหม
ได้เลย
ข้าวหมูกรอบอะไรเงี้ยป๋า
ได้ ครับครับ
โอเค
จากที่เคยไปลิ้มลองความอร่อยจากร้านต่างๆในแพร่งภูธรมาวันนี้สองพ่อลูกของเราขอกลับมาเช็คอินกินอร่อยกันที่นี่อีกครั้งกับร้านนี้ครับ อุดมโภชนาที่เปิดขายกันมายาวนานกว่า 70 ปี ตั้งแต่สมัยคุณพ่อจนมาถึงมือคุณสุวรรณรุ่งโรจน์สุวรรณเป็นผู้ดูแลความอร่อยในตอนนี้ครับ เมนูที่ขึ้นชื่อของร้านอุดมโภชนาก็มีมากมายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นข้าวสตูและข้าวแกงกะหรี่ที่เป็นสไตล์จีนโบราณ นอกจากนี้ยังมีข้าวหมูแดงหมูกรอบปอเปี๊ยะสดและอีกหลายเมนู ซึ่งที่ร้านนี้เขายืนยันความอร่อยทุกเมนูเลยล่ะครับ
เพลงดังต้องเต้นก่อน
เอาละครับตอนนี้ป๋าทำมาให้ผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเอาละครับตอนนี้เริ่มแล้วนะครับผมก็อันนี้คือข้าวหมูแดงนะฮะข้าวแล้วก็แอบมีหมูกรอบหน่อย
มีกุนเชียงมีไข่สี่อย่าง
มี กุนเชียงมีไข่สี่ทั้งหมดมีสี่อย่างนะฮะ
สี่อย่างคืออนุรักษ์แบบโบราณ
อนุรักษ์แบบโบราณคือกุนเชียง
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ข้าวหมูแดงที่อื่นเขาใส่หมูแดงกับไข่สองไอ้คุณสองอย่าง
ให้สองอย่างเดี๋ยวนี้ยังครบ
ถ้าคุณจะเพิ่มอย่างอื่นจะเพิ่มราคาไอ้ของเราขายราคาเดิม
อ๋อใช่ใช่ อันแล้วก็ปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะสดโรยด้วยปู
ปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะสดโรยด้วยเนื้อปู แล้วก็อันนี้คือ
อย่างเดียว
ส
สตูมันเป็นเนื้อกับเอ็น
ตูเนื้อ
อันนี้ข้าวแกงกะหรี่
เนื้อเป็น เนื้อน่องลายกับเอ็นแก้ว
เนื้อน่องลายกับเอ็นแก้วและนี่คือแกงกะหรี่หมูแกงกะหรี่หมู
แกงกะหรี่หมูครับ ครับ
เดี๋ยวจะลองก่อนเลยนะครับ ข้าวหมูแดงก่อนเลยอันดับแรก
ใช่อาจารย์หนองพวง
น้ำข้าวหมูแดงนี่สูตรโบราณเลยครับ ใครที่เคยกินข้าวหมูแดงเจียนข้าวหมูแดงจะรู้ว่าสูตรโบราณมันเป็นยังไงนี่แหละครับน้ำแบบนี้เลย ดั้งเดิมเลย เป็นไงบ้างครับรสชาติใช้ได้ไหมไม่เผ็ดนะ
เอ้ยทำไมไม่ต้องแมง
ต่อไปเราลองสตูเนื้อมั่ง วนๆกันลองสตูเนื้อด้วยกันนะฮะทั้งสองคนนะครับ ช้าๆช้าๆ ชิมเนื้ออร่อยไหมรสเนื้อ แกงกะหรี่ฮะ รสชาติดีป๋า เยี่ยมมาก ถึงบอกว่าเป็นร้านเก่าแก่เป็นร้านดั้งเดิมเป็นร้านโบราณเดินเข้ามาเห็นหน้าร้านเนี่ยรู้เลยแล้วว่าเป็นตึกแถวโบราณสมัยก่อนด้วยไง เป็นเอ็นแก้วนะฮะเอ็นแก้ว ถือว่าคนได้เยอะต่อไปปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะนี่ตั้งอยู่หน้าร้านเลยลองก่อนนะฮะ มันต้องมีไอ้นี่สักชิ้นหนึ่ง ปอเปี๊ยะก็รู้สึกว่าเหมือนคล้ายๆสูตรโบราณเหมือนกัน ครับลองปอเปี๊ยะอันหนึ่งอร่อยมากๆ ใช้ได้ไหม แนะนำให้มาร้านนี้นะฮะร้านอุดมแล้วซื้อปอเปี๊ยะไปกินที่บ้านด้วยอร่อยมาก ผมจะอธิบายรสชาติของสตูเนื้อก่อนนะฮะ นับเฉพาะคนที่ชอบกินเนื้อเนี่ย จะรู้ความหอมของเนื้อว่ามันเป็นไงความหอมของเนื้อเวลากินเหมือนกินเนื้อต้มอะไรเงี้ย เนี่ย ได้กลิ่นนั้นขึ้นมาเลย
อยากกินปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะเห็นไหมฮะนี่เป็นไงล่ะทั้งที่ปอเปี๊ยะข้างในมีผักด้วยแต่ลูกชอบกิน ดีเป็นไงล่ะครับ รสชาติออกอะไร
หวานหวาน
หวานหวานเดี๋ยวผมขออุ๊ย แกงกะหรี่ หมดแล้วอะ ป๋า มันกินหมดเลยอะมันเป็นไง
อร่อย
เอาละครับโอ้โหอร่อยมากป๋า
ครับ
รสไม่ใช่ใช้ได้นะเยี่ยมเลยรสชาติเยี่ยมเลยแต่ดั้งแต่เดิมใช่ไหมรสชาติแบบสูตรเสิร์ชการทำ
อ่า สูตรเดิม การปรุงการต้มเนื้ออะไรเนี่ยเหมือนโบราณหมด
เหมือนโบราณหมดยึดโบราณไว้เพราะลูกค้าที่มากินเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าประจำด้วยใช่ไหมป๋า
ต้องใช้ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ลูกค้าประจำ
ที่เขารู้จักเรา
เพราะลูกค้าส่วนมากจะเป็นผู้สูงอายุ
พวกสูงอายุ
เขาก็ทานกันมาตั้งแต่สมัยเริ่มต้นทำงานเลย
เรื่องงาน ข้าราชการมหาดไทยอะไรมานั่งกินอะไรมีหมด
มีเมื่อวานท่านรองนายกยังมานั่งอยู่
รองนายกมานั่งกินด้วยเหรอ
ท่านกินมา30 กว่าปีแล้ว
ปาค่ะ
อะไรครับ
เอาสูตรมาจากไหนคะ
สูตรต่างๆที่ป๋าได้มาเนี่ยมายังไง
สูตรนี่ เอา ไอ้ที่เดิมเดิมนี่มันของเตี่ยเขามาจากเมืองจีนเขาทำมา
คือป๋านี่คือ generation 2แล้ว
อ่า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 
ร้านเนี้ยนะอุดมโภชนานี่คือรุ่น2แล้ว
ใช่ใช่
รุ่นแรกก็คือของเตี่ยป๋า
ใช่ใช่
แล้วเป็นดั้งเดิมเลยเป็นรุ่นแรกเลยเตี่ยเป็นคนสร้างร้านขึ้นมาเลย
อ่าอ่า ใช่ใช่ตั้งแต่สมัยก่อนนะจะเป็นหาบน้ำหม้อทองเหลือง
เอามาทองเหลือง
หาบสมัยก่อนเนี่ยขายอยู่ สนามหลวง
สนามหลวง
สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ครั้งที่ 2
เวลาเขา
ซึ่งผมยังไม่เกิด
เวลามีสงครามมาทิ้งระเบิด
อ่า
คนที่อยู่สนามหลวงอ่ะ
อ่า
หลบภัยในท่อข้างสนามหลวงคือที่หลบภัย
ท่อข้างสนามหลวง
ท่อ
ท่อน้ำ
สมัยนั้นท่อสะอาดมาก
ท่อน้ำที่สามารถลงไปได้
ถูกต้องนั่นแหละคือหลุมหลบภัยของคนโบราณ
แล้วป่าแล้วป๋าของป๋าก็ไปขาย
<laughs> ก็ขายอยู่ที่นั่น
อยู่ที่นั่นเป็นแบบหาบเป็นแบบอะไร
<laughs> หลัง แล้วหลังๆก็
ขายอะไรตอนนั้นอะม็อบข้าวหมูแดงหรือก็
ย้ายเข้ามาก็ขายข้าวหมูแดงแหละข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดงเป็นหลักอะ แล้วอยู่ๆมาร้านนี้มาอยู่ได้ไง
อ๋อบ้านนี้เซ้งทรัพย์สินอยู่มาตั้งแต่เกิดแล้ว
ขายตั้งแต่เกิดแล้ว
อยู่มาตั้งแต่เกิดแต่ไม่ได้ขายแต่ก่อนขายอยู่ข้างนอก
อ๋อเป็นที่อยู่อาศัย
ที่อยู่อาศัยและขายอยู่ตรงที่เป็นสวนหย่อมปัจจุบัน
เป็นสวนยอม
สมัยก่อนเป็นตลาดอาหารมีอยู่20ห้องถ้าสมัยก่อนนะคนจะไม่มีร้านอาหารกินตลาดโต้รุ่งยังไม่เกิดแพ่งภูธรนี่เกิดแห่งแรก
อืม อืม อ๋อ
กลางคืนเนี่ยนะ
ก็มากินกันที่แพร่งภูธรเนี่ย
ไอ้ สีดาขาบโลลิต้าพวกนี้กลางคืนเวลาเลิกต้องมากินที่นี่หมด
ใครที่เป็นแฟนรุ่นเก่าหรือใครที่เป็นคนสมัยก่อนควรฟังเทปนี้นะจะได้รำลึกถึงประวัตินะฮะแล้วก็เปิดร้านมาแล้วก็ขายมาเรื่อย
รุ่นเก่า อ่า ขายมาอย่างนี้ตลอด
แล้วก็สูตรของเตี่ย
ทำมาอย่างนี้ตลอดเลย
แต่ว่าป๋าก็ต้องเอามาเพิ่มนะเอามา
ไม่มี แล้วก็มีบางอย่างที่เพิ่ม
อย่าง
เปี๊ยะเนี่ย
แกงกะหรี่หมูสตูเนื้ออะไรพวกนี้
อันนี้มีมาก่อนแล้ว
มีมาก่อนแล้ว
มีกะหรี่หมูเนี่ยเพิ่มมา แล้วก็มีปอเปี๊ยะแล้วก็มีบะหมี่เกี๊ยวเย็นตาโฟพวกนี้เพิ่มมา
แกงกะหรี่หมูสีมันดูจืดๆนะแต่ว่ามันอร่อยมากๆมันคือเนี่ยลูกกินแบบนั่นเลยอะ
มากะหรี่หมูนี่หั วโอ้ยรับรองว่าโอ้
แล้ว
ไอ้สูตรแบบนี้มันไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วเนี่ย กินแล้วรับประกันได้ว่าคุณต้องติดใจอ่ะคนที่จะมากินร้านนี้ผมว่าต้องรู้จักหมดอ่ะ
<laughs>
และเคยมากินแล้วและติดใจ
ครับ
ใช่ไหมป๋า
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็มีแขกมีใครอีกที่มากิน
เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะคุณตู่นันทิดา
คุณตู่พี่ตู่เข้ามา
กินตั้งแต่ยังไม่ไปประกวดร้องเพลง
กินตั้งแต่ยังไม่ประกวดร้องเพลงด้วยพี่ตู่นันทิดา
คุณ
รสชาติเป็นแบบสูตรเก่าแก่เลยนะข้าวหมูแดงป่าเนี่ยนะ
ใช่ใช่
ไข่ต้องเป็นพะโล้ด้วยไม่ใช่ไข่สีขาวแบบ
ไข่ <laughs>
ไข่สีขาวแบบร้านทั่วไป
ร้านทั่วไปส่วนมากเดี๋ยวนี้จะเป็นไข่ไอ้มะตูม
ยำมะตูม
ซึ่งมันสำหรับไข่ที่ใส่แกงไก่มันไม่ใส่ข้าวหมูแดงถูกต้อง
มันไม่ใช่ข้าวหมูแดงมันคนละเรื่องกับข้าวหมูแดง
คือมันทุกอย่างไปพยายามจะ develop ไปนะเพื่อเอาใจลูกค้ารุ่น
develop ด้วยนะใช้คำแบบว่าโอ้โหไม่ธรรมดานะป่าเนี่ย
ชุดใหม่ๆ <laughs>
ป่าต้องตื่นเช้าป่าต้องมานั่งย่าง
ก็มีก็ช่วยกันทำในครอบครัวทำกันคนละหน้าที่นะ
หมูกรอบอะไรเงี้ย ทำกันอยู่ในหลังร้านเนี่ยนะ
ใช่ใช่ทำกันที่บ้านหมดอ่ะ <laughs> อ่าใช่
คนละหน้าที่คนละหน้าที่ไอ้คนโน้นทำอันนี้ไปคนโน้นย่างหมูกรอบคนโน้นทำน้ำหมูแดงคนนั้นทำหมูแดงหมักหมูแดง
อ่าอ่า อ่าอ่า
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
น้ำราดมีสูตรไหมครับ
น้ำราดมีสูตร
น้ำราดนี่เนี่ยส่วนมากจะต้องใช้ กระดูกหมูมาเคี่ยวข้ามวันหนึ่ง
เคี่ยวข้ามวัน
ข้ามวันฮะข้ามวันมันจะได้รสชาติที่เข้มข้นแล้วก็ใส่เครื่องยาจีนเยอะมาก
เอาล่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเช็คอินหน้าร้านกันแล้วก็จะบอกรายละเอียดว่าร้านอยู่ตรงไหนอะไรนะฮะเบอร์
ครับครับ
โทรด้วยครับ
ร้านอร่อยอร่อยแบบนี้ต้องมอบสายรักเช็คอินกินอร่อยครับ
ครับมอบสัญลักษณ์อันนี้ลูกสาวใช่ไหมครับโอ้ ป่านี่เข้าท่านะมีลูกสาวสวยด้วยเนี่ยไม่ธรรมดานะป่าเนี่ยอร่อยอย่างนี้นะฮะป้ายอย่างนี้นะครับเมื่อตั้งหน้าร้านนะรายการเราการันตีนะครับท่านผู้ชม ว่ามันอร่อยเจียนเจียนนะฮะถึงอยากให้ท่านผู้ชมแวะมานะครับ อยู่ตรงไหนครับร้านอยู่ตรงไหน
แพร่งภูธรข้างกระทรวงมหาดไทยครับ
แพ่งภูธรข้างกระทรวงมหาดไทยเบอร์โทรครับลูกสาวครับเบอร์โทร
02 ค่ะ 2213042
โอเควันนี้นะครับมาร้านป๋านะครับอุดมโภชนานะครับแล้วก็ความอร่อยรอท่านอยู่แล้วก็ขอย้ำว่าอร่อยมากๆนะครับวันนี้ขอบคุณป๋าครับขอบคุณครับแล้วก็ลูกสาวด้วยครับขอบคุณเลยครับวันนี้
ขอขอบคุณโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์ครับ
ครับขอบคุณมากที่พาเราเดินทางมาร้านอุดมโภชนานะครับและวันนี้เราลากันไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับ
ครอบครัวตัวกิน
ฟ้าที่ฉันเคลื่อนผ่านหนทางที่กว้างใหญ่ มองยังไงก็สวยเพราะว่ามีเธออยู่ข้างฉัน พบคนที่รู้จัก